ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะมา test กลิ่นนะครับ แต่ตอนนี้ก่อนที่จะ test กลิ่นเนี่ย เมื่อวานผมลืมล้าง อ่างล้างจานที่บ้านไปนะครับ ก็ ฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเราก็ผสมRO Bio 1 ฝานะครับ1ฝาก็คือเท่ากับ 10 มิลลิลิตรนะฮะ ผสมกับน้ำ1ลิตรนะครับเขย่าให้เข้ากันนะครับ แล้วก็เทลงไปที่ อ่าง ล้างจานนะครับ เพราะว่าอ่างล้างจานปกติตามบ้านเนี่ยมันก็จะเชื่อมกับ ท่อดักไขมันบ่อดักไขมันอยู่แล้วนะครับ คือผลิตภัณฑ์ RO Bio เนี่ยประสิทธิภาพของตัวมันเองเนี่ยก็คือว่ายับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียนะครับ กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าไปย่อยสลายไขมันนะครับ ไขมันที่จับอยู่ตามท่อนะครับ ไขมันที่อยู่ที่ ท่อดักบ่อดักไขมันเนี่ยนะครับ มันจะค่อยๆสลายนะครับทำให้เราไม่ต้องตักไขมันออกบ่อยๆนะครับ แล้วก็กลิ่นเนี่ยมันก็จะลดลงนะครับ โอเคผสมนะครับ เหมือนเดิม เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าผมไม่ได้ใส่ถุงมือเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใส่หน้ากากป้องกันกลิ่นด้วยนะ สาเหตุเพราะว่า ตัวมันเองมันไม่มีกลิ่น ตัว RO Bio เป็นสารชีวภาพครับ เพราะว่าสารที่ ทำงานลักษณะเดียวกันแบบนี้นะครับ มันมีทั้งหมด 3 อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือสารเคมี อย่างที่ 2 ก็คือเป็นตระกูลพวกจุลินทรีย์นะครับ เหมือนพวก EM นะครับ กับอย่างที่ 3 ก็คือสารชีวภาพแบบนี้นะครับ ซึ่งพวกนี้ไม่มีผลกับ ระบบทางเดินหายใจของเรานะครับ กลิ่นไม่เหม็นเลยนะครับ โอเค พอผสมกันเสร็จแล้วก็เทราดลงไปในท่อเลยนะครับ 1 ลิตรนะฮะ จากการที่สอบถาม ทางผู้ผลิตนะครับเขาก็แจ้งว่าจริงๆ 1 ลิตรเนี่ยก็ใส่ไปได้ ทิ้งไว้อาจจะประมาณ 1 เดือนถึง 2 เดือนนะครับ เราค่อยมาซ้ำอีกทีหนึ่งฉะนั้นผมว่ามันประหยัดมากนะ โอเค เรียบร้อยครับ แค่นี้เอง เดี๋ยวเราไปทดสอบ สิ่งที่ทำไว้เมื่อวานนะ ก็ผ่านมา 1 วันนะครับ เราก็มาทดสอบกันนะครับว่ากลิ่นที่เคย ฉุนๆนะครับ กลิ่นเหมือนกับว่ากลิ่น เหม็นอับๆเนี่ยครับอยู่ที่อ่างล้างมือในห้องน้ำเนี่ยมีอยู่ไหมนะครับ จากการที่ เราได้เทน้ำ RO Bio ผสมน้ำเปล่า 1 ลิตรนะครับ 1 ฝาผสมน้ำ1ลิตรนะครับ เททิ้งไว้เมื่อคืนนะครับ 1 คืนนะครับ วันนี้พอมา ตรวจสอบกลิ่นเอาจริงๆนะ กลิ่นตรงนี้คือถือว่าไม่มีเลยนะครับ ก็ทั้งตรงที่อาบน้ำท่อระบายน้ำที่อาบน้ำก็ไม่มีกลิ่นนะครับ เอาจริงๆมีกลิ่นอย่างเดียวก็คือแค่ แค่โถชักโครกเพราะว่าน่าจะเป็นกลิ่นใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นวันนี้มากกว่านะครับแต่ว่ากลิ่นอับเดิมที่เคยมีอยู่ในห้องนี้ถือว่า ผมว่าไม่มีเลยนะครับถ้ายังไงถ้าอยากจะลองต้องลองสั่งซื้อไปดูนะครับลองดูว่ามันทำงานได้จริงขนาดนั้นหรือเปล่านะครับคราวนี้ที่หนึ่งก็คือที่ถังขยะหน้าบ้านเดี๋ยวไปดูกันนะครับ คราวนี้เรามาทดสอบกันนะครับว่าที่เราฉีดเอาไว้นะครับเมื่อวานที่ถังขยะนะครับเมื่อวานนี้ผมพรมไปทั่วเลยนะทั้งฝานะครับแล้วก็ในตัวถังขยะเนี่ยเป็นยังไงนะครับว่ากลิ่น ยังแรงอยู่ไหมนะครับ ขยะจริงๆเอาไปออกไปแล้วนะครับแต่ตัวถุงนะครับถุงกับตัวถังมันยังอยู่นะ เอาตรงๆนะ กลิ่นน้อยมากนะครับถือว่าไม่แทบไม่มีกลิ่นฉุนเลยนะ คือที่ผมยัดหัวเข้าไปเนี่ย นะครับสูตรจริงๆนะก็ถือว่า ว่ะ คือถือว่ากลิ่นมันแทบไม่มีเลยนะครับอย่างว่าไม่มีมันมีแต่มันน้อยนะครับมันน้อยกว่าที่มันเคยเป็นปกติกลิ่นตรง ถังขยะเนี่ยเวลาเราเดินเข้าบ้านมันจะเริ่มมีกลิ่นโชยๆนิดๆนะครับแต่ตรงนี้คือไม่มีกลิ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นวันที่ ขยะโดนเก็บออกไปแล้วหรือมันยังมีขยะอยู่ก็ตามนะครับปกติมันจะมีกลิ่นโชยมาเล็กๆน้อยๆนะครับวันนี้ถือว่าไม่มีกลิ่นเลยนะครับโอเคค่อนข้างดีมากนะครับโอเคครับ